เมื่อเราคิดผิด เราจะเลือกผิด และการเลือกผิดจะมีผลกระทบกับชีวิตของเราและคนที่อยู่รอบข้างเรา
CGN Thai.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Living Life กับผมสุวิทย์เราเจริญพร วันนี้เราจะมีโอกาสเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในพระธรรม สอง เธสะโลนิกาบทที่ สาม ข้อ หก ถึงข้อ สิบแปด ครับ
สอง เธสะโลนิกา บทที่สาม ข้อหกถึงสิบแปด
พี่น้องทั้งหลาย เราขอกำชับท่านในพระนามของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราว่า จงปลีกตัวออกห่างพี่น้องทุกคนที่อยู่อย่างเกียจคร้าน และไม่ประพฤติตามคำสอนซึ่งเขาได้รับจากเรา เพราะตัวท่านเองก็รู้อยู่ว่าควรจะเอาอย่างเรา เราไม่ได้เกียจคร้านเลยเมื่ออยู่ท่ามกลางพวกท่าน และเราไม่เคยกินอาหารของใครโดยไม่จ่ายเงิน แต่เราได้ทำงานหนักด้วยความภาคเพียรทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อจะไม่เป็นภาระแก่ใครในพวกท่าน ไม่ใช่เพราะเราไม่มีสิทธิ์ แต่เพื่อทำตัวเป็นแบบอย่างให้ท่านทำตาม แม้เมื่อเราอยู่กับพวกท่าน เราก็ได้กำชับอย่างนี้ว่า ถ้าใครไม่ยอมทำงานก็อย่าให้เขากิน เพราะเราได้ยินว่ามีบางคนในพวกท่านอยู่อย่างเกียจคร้าน ไม่ทำงานอะไรเลย แต่ชอบยุ่งกับธุระของคนอื่น เรากำชับและเตือนสติคนเช่นนั้น ในพระนามพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าว่า ให้เขาทำงานด้วยใจสงบและหาเลี้ยงชีพเอง พี่น้องทั้งหลาย ท่านอย่าอ่อนใจที่จะทำความดีเลย ถ้าใครไม่เชื่อฟังถ้อยคำของเราในจดหมายฉบับนี้ จงหมายหัวคนนั้นไว้ อย่าสมาคมกับเขาเลย เพื่อเขาจะได้รู้สึกอาย อย่าถือว่าเขาเป็นศัตรู แต่จงเตือนเขาในฐานะพี่น้อง ขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งสันติสุข ประทานสันติสุขให้แก่ท่านทั้งหลาย ทุกเวลาและในทุกสถานการณ์ ขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่กับท่านทุกคนเถิด คำทักทายนี้เป็นลายมือของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าลงชื่อไว้ว่า เปาโล เป็นเครื่องหมายในจดหมายทุกฉบับ ข้าพเจ้าเขียนอย่างนี้ ขอให้พระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราดำรงอยู่กับท่านทุกคน
พี่น้องครับ เราเคยเข้าใจผิด และตัดสินใจผิดไหมครับ ผมเองมีประสบการณ์นะครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมคิดว่านะครับ ชีวิตที่ผ่านมาของผมเนี่ย ผมกินอะไรก็ได้ เคี้ยวอะไรก็ได้ ไม่เคยมีปัญหา แล้ววันหนึ่งนะครับ อาหารที่ผมเคี้ยวอยู่เนี่ย มีของแข็งอยู่ ผมก็กัดไปเต็มแรง คิดว่าไม่เป็นไร แต่ผลปรากฏก็คือนะครับผมมีประสบการณ์ของคำว่าเหงือกจ๋าฟันลาก่อนนะครับผมต้องถอนฟันสองซี่นะครับออกเพราะว่าผมกัด สิ่งที่แข็ง คิดว่ากัดได้แล้วก็ฟันแตกนะครับสุดท้ายต้องถอนทั้งสองซี่เลยนะครับแล้วก็เรื่องนี้นะครับเป็นบทเรียนที่เมื่อเราเข้าใจผิด คิดผิดเราตัดสินใจผิดแล้วมีผลที่ตามมา ในพระคัมภีร์ของพระเจ้านะครับที่เราศึกษาในเช้าวันนี้อาจารย์เปาโลกล่าวถึงปัญหา นะเกี่ยวกับ ทัศนคติที่ผิด ส่งผลให้เกิดการเกียจค้านและความไม่เป็นระเบียบในคริสตจักรของเธสะโลนิกา เขาเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์และเขาตอบสนองผิดนะครับพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการสัตย์ซื่อทำงานอย่างขยันขันแข็งและการดำเนินชีวิตอย่างมีระเบียบในหมู่ผู้เชื่อซึ่งจริงๆแล้วนะครับถ้าจะสรุปก็คือว่า ในความคิดผิดความเข้าใจผิดของเขาเนี่ย เป็นปัญหาที่เขาใช้เป็นข้ออ้าง ในการดำเนินชีวิตของเขา อาจารย์เปาโลนะครับได้เตือนนะครับเขาเหล่านั้นให้ทำงานอย่างขยันขันแข็ง นะครับเปาโลออกคำสั่งอย่างเข้มงวดนะครับ ให้ชาวเทสะโลนิกาเนี่ย ถอยห่างจากการใช้ชีวิตที่เกียจค้านและไม่ปฏิบัติตามคำสอนของเหล่าสาวก นะครับซึ่งหมายถึงการละเลยความรับผิดชอบ นะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของการที่มีปัญหากับคนอื่นๆพี่น้องครับ เมื่อเราคิดผิด เราเลือกผิด เราเห็นผลนะครับ ความเกียจค้านเกิดขึ้น ยุ่งเรื่องของคนอื่นชอบนินทา ภาพที่อาจารย์เปาโลได้อธิบายเนี่ยอาจารย์เปาโลยังเน้นย้ำนะครับถึงแบบอย่างของอาจารย์เปาโลกับเพื่อนร่วมงานของท่านนะครับ ที่ขยันขันแข็งทำงานหนักเป็นแบบอย่างที่ควรเลียนแบบพี่น้องครับชีวิตของเรา กับชีวิตของคริสเตียนที่อยู่รอบข้างเราคนที่เอาจริงเอาจังเนี่ยแตกต่างกับเราหรือเปล่าครับชีวิตของเรานะครับควรสะท้อนถึงตัวอย่างของพระคริสต์ นะครับเหมือนกับเหล่าสาวกที่ทำงานหนักเพื่อเห็นแก่ข่าวประเสริฐ ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและมีความรับผิดชอบในงานที่พระเจ้ามอบหมายให้กับเรา พี่น้องครับถ้าเรา คิดผิดเราเลือกผิด การเลือกผิดนะครับจะมีผลกระทบกับชีวิตของเรา และคนที่อยู่รอบข้างเราเช่นเดียวกัน อาจารย์เปาโลนะครับมุ่งเน้นให้ทุกคนเนี่ยรู้จักที่จะ พึ่งพาตนเองไม่เป็นภาระกับคนอื่นอาจารย์เปาโลจัดระเบียบนะครับโดยใช้นะครับคำพูดที่เด็ดขาดนะครับที่ให้เขาเองที่จะเชื่อฟังจริงๆเป้าหมายที่อาจารย์เปาโลนะครับจริงจังกับเรื่องของความรับผิดชอบเนี่ยเพื่อให้เกิดการกลับใจและเกิดการฟื้นฟูในคริสตจักรของพระเจ้านะครับแล้วก็ทำให้ผู้เชื่อเนี่ยอยู่ในจุดที่ถูกต้อง นะครับแล้วก็อาจารย์เปาโลยังเน้นย้ำนะครับแม้ว่าจะเจอคนที่ทำผิดในการที่จะช่วยเขาด้วยวินัยเนี่ย เปาโลก็ยังเน้นย้ำว่า ให้เราเองเนี่ยปฏิบัติไม่ใช่ปฏิบัติเหมือนกับศัตรู แต่ให้เขาเตือนเหมือนพี่น้องในพระเยซูคริสต์อาจารย์เปาโลนะครับอยากเห็นภาพการช่วยกันก่อกันขึ้นให้กลับมารับผิดชอบหน้าที่อย่างดีอย่างแท้จริงพี่น้องครับในชีวิตของเราเนี่ยบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของเราที่พระเจ้าได้เรียกเราได้ทำอย่างเต็มที่ไหมครับหรือว่าเรามีข้ออ้างอื่นๆใดๆเป็นข้ออ้างที่ทำให้เราคิดผิดเลือกผิดแล้วก็กระทำสิ่งที่ผิด ซี เอส Lewis บอกไว้ว่าเราทุกคนต้องการความก้าวหน้า แต่ถ้าคุณผิดเส้นทางความก้าวหน้าหมายถึงการเลี้ยวกลับและเดินไปทางถนนที่ถูกต้องเข้าใจถูกแล้วรีบหันกลับมานะครับ ข้ออ้างนะครับเราอาจจะมีข้ออ้างหลายอย่างที่ทำให้เราเองกำลังเลือกทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องในเวลานี้แต่ข้ออ้างนั้นนะครับไม่เป็นประโยชน์อะไรเลยผมจำได้นะครับ ตอนที่ผมอายุสิบห้าเนี่ย ผมเกิดในครอบครัวคริสเตียนนะพ่อเป็นศิษยาภิบาลรักพระเจ้าผมรู้เรื่องพระเจ้าแน่นอนชัดเจน แต่ผมพูดกับตัวเองว่า รอผมแก่ก่อนแล้วค่อยกลับใจ รอผมแก่ก่อนแล้วค่อยเอาพระเจ้าจริงๆนะครับแล้วก็ผมเลือกใช้ชีวิตนะครับสนุกกับโลกนี้ แล้วปรากฏว่า นะครับตอนที่ผมอายุสิบห้า นะครับผมประสบอุบัติเหตุขณะออกกำลังกายเนี่ยทำให้หมอนรองกระดูกแตกทับเส้นประสาท และสาเหตุนั้นเองนะครับเป็นเหตุผลที่ผมรู้ว่าเมื่อก่อนร่างกายแข็งแรงมากและผมรู้ว่าชีวิตไม่แน่นอนเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ผมเองกลับมากลับใจตัดสินใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดผมต้องพักฟื้นอยู่ประมาณหกเดือนนะครับกว่าจะหายเป็นบทเรียนที่ราคาแพงจดจำไปนานนะครับ รู้ว่าชีวิตเราเองต้องการพระเจ้าจริงๆ พี่น้องครับ บทเรียนในชีวิตของเรานะครับย้ำเตือนนะครับว่า เราเองนะครับต้องคิดให้ถูกและเลือกให้ถูกเพราะการเลือกไม่ถูกมีผลในชีวิตของเราจริงๆสรุปข้อคิดในวันนี้นะครับอย่าใช้ข้ออ้างที่จะกระทำความผิด ให้เราเองขยันขันแข็งในการทำงานรับผิดชอบในสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายเสียสละขยันขันแข็งหลีกเลี่ยงการเกียจค้านซุบซิบนินทานะครับและส่งเสริมความรับผิดชอบที่มีอยู่ในคริสตจักรช่วยกันทุกคนนะครับที่จะทำให้ความรับผิดชอบดียิ่งขึ้นมุ่งมั่นในการทำดีมีวินัยความรักและใครที่ล้มลงช่วยเขาด้วยจิตใจอ่อนสุภาพโดยที่ปรารถนาให้เขาเองกลับที่จะลุกขึ้นมาใหม่ได้ พี่น้องครับให้เรารับผิดชอบหน้าที่ของเราทำอย่างดีในสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายและต้องการ อย่าเป็นเหมือนผมนะครับรอให้หลังหัก แล้วค่อยกลับใจ นะครับให้เราเลือกอย่างถูกต้องคิดอย่างถูกต้องวันนี้ ก่อนจะเจอบทเรียนหนักๆและเราถึงจะต้องกลับมาให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ที่ย้ำเตือนกับเราในความรับผิดชอบหน้าที่และสิ่งที่เราอ้างไม่ได้ด้วยเหตุผลหลายอย่างที่ เอาเปรียบ ไม่รับผิดชอบ และไม่ได้ทำในหน้าที่ของเราพระเจ้าครับขอพระวิญญาณของพระเจ้า แตะต้องภายในหัวใจของเราทั้งหลายทุกๆคนถ้าในเวลานี้มีสิ่งใดที่เราเอง ยังขาดตกบกพร่องความคิดที่ไม่ถูกต้องคำหลอกลวงคำโกหกใดๆต่างๆที่ทำให้เราเองคิดผิดเลือกผิดตัดสินใจผิดในเวลานี้ขอพระเจ้านำใจของเรากลับมาในส่วนที่ถูกต้อง ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาสัมผัสภายในชีวิตของเราที่เราจะเลือกอย่างถูกต้องเลือกในสิ่งที่ถวายเกียรติกับพระเจ้าเลือกในสัจจะในความจริงในพระวจนะของพระองค์และตอบสนองอย่างถูกต้องดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องขอพระเจ้าอวยพรเราในทุกย่างก้าวในชีวิตของเราที่เราเองจะทำอย่างดีที่สุดเพื่อถวายเกียรติพระองค์เราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอยากเชิญชวนให้พี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่ YouTube Facebook ของ CGN THai และสามารถแสดงความคิดเห็นแบ่งปันพระพรที่ได้รับผ่านช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าสิ่งนี้เป็นพระพรสำหรับพี่น้องขอพี่น้องที่จะมีส่วนในการอธิษฐานเพื่อมีส่วนในการถวายเข้ามานะครับเพื่อเป็นพระพรกับคนอื่นๆอีกมากมายขอพระเจ้าอวยพระพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THai ขอบคุณครับ